ก็กราบสวัสดีคนที่กดพลาดเข้ามาดูด้วยฮะ วันนี้ผมได้ทำการทำสีรถ NSR ไปในที่เรียบร้อยแล้ว เป็น ทำแบบเร่งรีบฮะ ไม่สวยเท่าไหร่ พ่นๆไป พอจะกันสนิมได้ อันนี้ฮะ ใช้เป็นสีกระป๋องยิงนะครับ สีกระป๋องยิง ตัวนี้ตัวโช้คนี่ก็พ่นๆไป เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว โช้คตัวนี้ นี่ฮะ ไม่สวยไม่เงาอะไรครับ ตามสภาพ พอได้พ่นนะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ นี่ฮะ ได้ประมาณนี้ ผมใช้สีเป็นตัวนี้นะ นี่ฮะ สีกระป๋อง เบอร์อะไรวะ เนี่ย เป็นเบอร์ตัวนี้ สีกระป๋อง ใช้ไปทั้งหมด สีบลอนด์เป็น ใช้ทั้งหมดไป 4 กระป๋องครับผม ส่วนแลกเกอร์ใช้ไป 3 กระป๋อง นะ ทั้งหมดนี้งบก็ อยู่ประมาณ 400 ตีไป 400 ก็จะได้สภาพเหมือน ในวิดีโอเลย ไม่เน้นสวยฮะ นี่อะไร อะไรที่ถอดไว้ก็อยู่ในลัง ไปได้เลยครับผม ไม่ต้องสวยมาก ขอแค่มันขี่ได้ก็พอ เน้นเครื่อง เน้นเครื่อง เราเน้นเครื่อง เอาฝากติดตามกันไว้ด้วย เจอกันคลิปหน้า มาแบบสั้นๆ อัปเดต อัปเดต เป็นสตอรี่